คู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมอันดับ 12 ของ J1 ลีกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสทีมอันดับ 9 ของ J1 ลีกเหมือนกันนะครับคู่นี้เตะกันตอน 5 โมงเย็นนะครับผลงานของทั้งทีมในฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพวกเขาชนะไป 2 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดนะครับส่วนนาโกย่าแกมปัสครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีครับไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับโดยเจอกันหนล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อช่วงต้นปีนะครับเป็นเกมลีกเนี่ยนะครับเล่นที่บ้านของนาโกย่าครับแกมปัสครับปรากฏว่านาโกย่าแกมปัสเอาชนะไป2-1นะครับผมคู่นี้เขา ให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาแบบเหนือกว่า 0.25 นะครับแต่ผมมองว่าน่าจะสูสีนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับขณะที่นาโกย่าแกมปัสครับดู ดีกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับดังนั้น เชียร์ไปที่นาโกย่าแกมปัสดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม